สี่ละ
แทนย่ำต็อกมาแทน
ย้ำอยู่พี่
หลังเลสแทน
อุ้ยที่หลังมาเก็ตพี่
อุ้ยแต่มีผู้หญิงผู้หญิงนี่
อุ้ย เดดิกเอาพี่ไป
พี่ชิดนะพี่ชิดนะ
พี่จินมันไม่เห็นพี่ สเตลหมดไปพี่สเตลหมดไป
แทนมันมาแล้วแทน
เห็นแล้วพี่ ตัวนึงพี่ มีตัวเต็มอ่ะ ผมล็อกรถเอลให้ผมเรียกรถเอลให้
สองสามตัวเลย
แล้วพี่โก้อยู่ไหนพี่โก้อยู่ข้างบนเหรอ
มันเห็นแค่พี่นะตอนนั้นมันเห็นแค่พี่อ่ะ
เออ โอ้ยเฮียจะตายนะ
CM คือแคน คือเราปะ CM อะ
หัวชุดไงเตรียม
CM คือหัวชุดเหรอมึงเป็นหัวชุดเหรอไอ้แทน
แทนเอาแม่งปะแทน
ไปดิผมฉีกละ
แล้วไง
เฮ้ยหลังไปเจ็บมาก
แทนหลังคาดเลยแทนหลัง
ทันเลยพี่
ตายหมดไอ้สัตว์
อุ้ยเป็นไง ไอ้เหี้ยพี่อยู่ เหี้ยกูลง
แทนกูโดนโถมแทน
ผมลงแล้วพี่ผมลงแล้ว
ตายอีกหนึ่ง
นี่ไงบอกแล้วพี่บอกอยู่
เมื่อกี้เลยเหรอ
เฮ้ยกูลืมเกือบลืมปืนลงไอ้ที่ เรียบร้อยมันร้องกับพี่มันไปแย่งพี่ในดิสนั่นน่ะเก็บหมดขนาดนั้นน่ะ ร้อยผมมาแล้วพี่ คนเหลือน้อยแล้วพี่
ตายอีกหนึ่งแทน
เอาอยู่พี่
แทน
มาแล้ว กำลังวิ่งเข้าพีดีตัวหนึ่ง ลงไปหลังอู่ใช่ไหม ตายอีกหนึ่งนี่ว่าแล้วพี่
อีกหนึ่งแทน
เป็นไงล่ะ หายแล้วเกิด
แทนเอาไง
ไปพี่ไปไปไปพี่
เฮ้ยมาแล้ว
เรลเหรอ
เออ แทนหลังมาวะ แทนหลังมาแทนในอู่แทน
เดี๋ยวพี่ ขวาพี่เจอลงไม้ลงไม้ลงไม้
ตายหนึ่ง
ลงไม้ตัวนึง
ตาย
พี่
แทนพี่ต้องจำว่ะ
มันไปไหนแล้วอะตัวหน้าอู่อะ
หน้าอู่หน้าอู่
จำเลยพี่จำเลยหลังมาเก็ตตามมาด้วย
พี่ดิดเลย ไปดิดนู่นปะ85แม่งเลยปะ
พี่ไปดิ
เฮ้ยมา85หน้าตัวนึงหน้าตัวนึง
เอาพี่ถึงก่อน
โดน
ไอ้แทนเกือบแล้วไอ้ห่า
ไอเจ็บ
มันตามมาพี่ตามมาแล้วมันตามมา มันตามเต็มเลย
นาเจอแทนนะปูแม็ก
กูต้องตีเบียร์ที่ก่อนวะตอนนี้
สั่งข้าวกัน
ตีแตกพี่ตีแตก
ไปแทน
มาเลยบึ้มบอบซอมบี้ ตายตัวพี่ ตายตัว เฮ้ยตายหมดพี่หน้าข้างหน้าตายหมดพี่เหลือซ้ายพี่เหลือซ้ายซ้ายตัวหนึ่ง
ตายเฮียแทนเก็บแทนเก็บ
หมด พี่ได้เก็บพี่เก็บไปไป ใช่เราเล่นดูทางซ้าย
ตาย
เฮ้ยอย่าพูดเลยสัตว์ตายตัวพี่ตายใกล้นะ
รีโหลดอยู่หลายสัตว์
เฮ้ย ยิง พี่ยังรอดใช่ไหม
พี่ดีตาย
อ๋อ
สปริงมันชิดพี่วะ
What guy?
มาแล้วพี่
ในพีดีเข้าอีกแล้วเฮีย
พี่เลียวไหนมามืดตึ๊บเลย
ข้างบ้านวะ ตรงหน้ามาร์เก็ตอะ
พี่ดีมีไหมพี่
พีดีตายแล้ว ฝั่งรถโรงพยาบาลนะแทน เข้ามาแล้ว
เข้ามาไหน
เข้าไปดีอยู่แล้ว
ดีละ
ตรงห้องพี่เลยเนี่ยข้างหน้าพี่เลยเนี่ยแทนไอ้โผล่มายิงได้แทน สวย
ไหนต้องขาด่วนเก็บไหนก่อน
เองเอามาด่วนๆเลยแทน แต่มาเคลียร์เร็วเฮียกลับไปแล้วแทน อยู่ไม่ได้
ไป market เดี๋ยวพี่ไป market ดีกว่า